เปิดโพสต์นางเอกป้ายแดงหลังกระแสที่กำลังถูกพูดถึงข้อความแซ่บโดนใจ นางเอกช่องสามป้ายแดงเก๋ไก๋ณัฐิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งกำลังโดนโยงในประเด็นร้อนแรงของอุงเอิง เอส พี ดี ล่าสุดอุงเอิง เอส พี ดี โพสต์ขอโทษผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเอิงขอโทษเก๋ไก๋ที่นำคลิปจากช่องของเก๋ไก๋มาใช้ โดยไม่ขออนุญาตก่อน และจริงๆได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการของเก๋ก่อนแล้ว แต่เอิงดื้อจะลงคลิปต่อไป ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา เรื่องนี้เอิงผิดเต็มๆ เอิงอยากจะขอโทษเก๋ไก๋จากใจจริงๆอีกครั้งค่ะ โดยสาวเก๋ไก๋ยังไม่ได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นข้างต้น แต่ล่าสุดพบว่าโพสต์ภาพสวยๆของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า ทุกคนก็มีหัวใจ แต่หัวใจของเก๋ไก๋ทำจากแร่ไวเบเนียมท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยของเธอจำนวนมาก